อ่าเดี๋ยวตักนี้ครับนี่ ขุดร่องก่อนขุดร่อง อ่า ขุดร่อง อืม อืม ร่องสอร่องครับปัด อืม เนี่ยปึ๊บ นี่ อ่าเนี่ยท่อแล้วครับฝังท่อแล้วครับเดี๋ยวเราจะฝังท่อกันนะครับปื๊ดนี่ อ่า ขุดเข้าไปลึกแล้วอ่าขุดเข้าไปลึกแล้วอ่าเต็มเต็มรถสิบล้อก็วิ่งไปครับ เออ เทดิน ห้องไม่ได้ อืม เราจะมาทำต่อแล้วครับนี่ อ้าวนี่คือ ไป ท่อตรงนู้นต่อครับท่อตรงนู้นต่อโอ้โน อืม นี่ แมคโครเราทำงานหนักเลยครับวันนี้ เราทำงานหนักมาก นี่แมคโครเราทำงานหนักมากเอ๊ะ เราเทดินก่อนนะครับเทอ่า ปื๊ดติดติด อ่า วิ่งได้ไหมอืมอืมอืมปืน อ่า ทำงานก่อสร้างครับทำงานก่อสร้าง ถนนครับปืด